มาอ่านเรื่องที่เกี่ยวกับสระอา เรื่องลามาหนา มาหัดอ่านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ พร้อมครับ ลาหมาพากามาหาปลาในนา อาตาสากะตามา แลดูหมาและลากา ตาสาไล่กาหมา อย่ามานาหาปลา อาลาหมา ขออาสาพาตามาหาปลาในนา หนังสืออ่านเสริมทักษะชุดอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1